สวัสดีครับเด็กๆนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูปอนอีกแล้วนะครับ ในรายวิชา เทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษา ปีที่สามนะครับ ในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายของในหน่วยที่สองเรื่องอักษรพาเพลินนะครับ แล้ววันนี้ครูก็จะมาสอนในเรื่องการพิมพ์แป้น พอสำเภา พอถุง สระอุ สระอึ คอควาย ตอเต่า จอจาน ขอไข่ แล้วก็ชอช้างนะครับ เดี๋ยวนี้ครูก็จะมีชีวิตมือขวามือซ้าย ใช้นิ้วอะไรพิมพ์ตัวอะไรนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ
ตัวอักษรต่อไปคือพอสำเภา เราจะก้าวนิ้วกลางซ้ายขึ้นไปที่แป้นอักษรพอสำเภาเพื่อพิมพ์ตัวอักษรพอสำเภา หลังจากพิมพ์เสร็จให้นำนิ้วกลับมาที่เดิม แป้นอักษรต่อไปคือถอถุง เราจะก้าวนิ้วชี้ซ้ายขึ้นไปที่แป้นอักษรถอถุง เพื่อพิมพ์ตัวอักษรถอถุง หลังจากพิมพ์เสร็จให้นำนิ้วกลับมาที่เดิม แป้นสระตัวอักษรต่อไปคือสระอุ เราจะใช้นิ้วชี้ซ้ายก้าวขึ้นไปกดที่แป้นสระอุเพื่อพิมพ์สระอุ หลังจากพิมพ์เสร็จให้นำนิ้วกลับมาที่เดิม แป้นสระตัวอักษรต่อไปคือสระอึ เราจะใช้นิ้วชี้ขวาก้าวขึ้นไปกดที่แป้นสระอึเพื่อพิมพ์สระอึ หลังจากพิมพ์เสร็จให้นำนิ้วกลับมาที่เดิม แป้นตัวอักษรต่อไปคือคอควาย เราจะก้าวนิ้วชี้ขวาขึ้นไปที่แป้นอักษรคอควาย เพื่อพิมพ์ตัวอักษรคอควาย หลังจากพิมพ์เสร็จให้นำนิ้วกลับมาที่เดิม แป้นตัวอักษรต่อไปคือตอเต่า เราจะก้าวนิ้วกลางขวาขึ้นไปที่แป้นตัวอักษรตอเต่าเพื่อพิมพ์อักษรตอเต่า หลังจากพิมพ์เสร็จให้นำนิ้วกลับมาที่เดิม แป้นตัวอักษรต่อไปคือจอจาน เราจะก้าวนิ้วนางขวาขึ้นไปที่แป้นอักษรจอจานเพื่อพิมพ์ตัวอักษรจอจาน หลังจากพิมพ์เสร็จให้นำนิ้วกลับมาที่เดิม แป้นตัวอักษรต่อไปคือขอไข่ เราจะก้าวนิ้วก้อยขวาขึ้นไปที่แป้นอักษรขอไข่ เพื่อพิมพ์ตัวอักษรขอไข่ หลังจากพิมพ์เสร็จให้นำนิ้วกลับมาที่เดิม และอักษรล่างตัวสุดท้ายนะคะ คือตัวอักษรชอช้าง เราจะก้าวนิ้วก้อยขวาขึ้นไปที่แป้นอักษรชอช้าง เพื่อพิมพ์ตัวอักษรชอช้าง หลังจากพิมพ์เสร็จแล้วให้นำนิ้วกลับมาที่เดิมค่ะ เอาละค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการวางนิ้วและการสืบนิ้ว
จะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ มือซ้ายกับมือขวาเราเนี่ย นิ้วไหนพิมพ์ตัวอักษรอะไรนะครับ เดี๋ยวครูเริ่มจากมือซ้ายก่อนเลยนะครับ มือซ้ายเนี่ยนิ้วกลางเนี่ยเรากดแป้นตัวอักษร พอสำเภานะครับ ก็คือสีเหลืองนี่นะครับ สังเกตดูดีๆนะครับ ตัวต่อไปนิ้วชี้กดแป้นตัวอักษร ถอถุงนะครับ แล้วนิ้วชี้ นะครับ ก็กดแป้นตัวอักษรสระอุนะครับ ต่อมาเรามาดูมือขวากันบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่านิ้วชี้เนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับ นิ้วกลางสีเหลือง นิ้วนางสีเขียว ส่วนนิ้วก้อยเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับ นิ้วชี้เนี่ยกดแป้นตัวอักษร ตัวสระอึนะครับ และนิ้วชี้เนี่ยกดแป้นตัวอักษรขอควายนะครับ ต่อมาเป็นนิ้วกลางสีเหลืองนะครับ กดแป้นตัวอักษรต่อเต่า นิ้วนางนะครับ กดแป้นตัวอักษรต่อจาน นิ้วก้อยกดแป้นตัวอักษรขอไข่ และนิ้วก้อยก็กดแป้นตัวอักษรชอช้างด้วยนะครับ ให้นักเรียนเนี่ย ได้ลองไปฝึกทักษะในการพิมพ์นะครับ ส่วนในชั่วโมงนี้ครูจะไม่มี งานให้นะครับ จะให้นักเรียนเนี่ย ไปทำงานเก่าของตัวเองนะครับ ที่ว่ายัง ยังทำไม่เสร็จหรือว่ายังไม่ได้ทำนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ จบไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าครูจะมาเริ่ม หน่วยที่สามนะครับ เป็นหน่วยใหม่นะครับ เดี๋ยวมารอ ลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับนักเรียน